สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในหมวดคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ค่ะครูเก๋นะคะพาเด็กๆนะคะมานับและมาเขียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆอุปกรณ์ของครูเก๋นะคะ วันนี้ก็มีรูปภาพนะคะเด็กๆ เอ๊ะเป็นรูปภาพอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปภาพที่เด็กๆกำลังเล่าเรื่องจากภาพนะคะ มีทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะลูกอ่ะเขาก็จะมีอะไรคะ มีให้เด็กๆนับนะคะ เขาบอกว่ามีเด็กชายกี่คนคะเด็กๆอ้าวเรามานับเด็กชายกันค่ะ นะคะเด็กผู้ชาย หนึ่ง สอง สาม สี่เด็กผู้ชายของเรามีกี่คนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 4 คนนะคะ เราก็มาเขียนเลข 4 กันนะคะ เลข 4 นะคะเด็กๆของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเขาบอกให้เรานับเด็กอะไรคะ มีเด็กหญิงกี่คนคะ เรามานับเด็กผู้หญิงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเด็กผู้หญิงกี่คนคะ ใช่แล้วค่ะ 5 คนนะคะ เราก็มาเขียนเลข 5 กันนะคะเด็กๆเลข 5 นะคะ ต่อไปเขาบอกว่ามีเด็กทั้งหมดกี่คนคะลูก เรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราก็ใช้วงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ว้าว มีเด็กทั้งหมด 9 คนค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เรามีเด็กผู้ชายกี่คนนะคะ ใช่แล้วค่ะ 4 คน เด็กผู้หญิงกี่คนคะ ใช่ค่ะ 5 คน และเด็กทั้งหมดล่ะคะ รวมกันทั้งผู้หญิงผู้ชาย ใช่แล้วค่ะ 9 คนนะคะเด็กๆ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะได้นับนะคะ เรียนรู้การนับ ซึ่งเราก็นับมาหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้เรามานับแล้วก็บันทึกตัวเลขไปพร้อมกันเลยค่ะ